สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือนะคะหรือสายด่วน ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ ไม่บวกเพิ่มนะคะนะวันนี้นะคะวันนี้นะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาใน อี พี ที่ สี่ร้อยหก สี่ศูนย์หก นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน กันเหมือนเดิมนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะจ๊ะอ่ะ <coughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะพี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ องค์นี้นะ เหรียญนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี สองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญปี สองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเหรียญสวยๆนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังสวยเดิมนะคะ ขอบเหรียญเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบเหรียญเนี่ยนะ มีบ่านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งนะ สวยๆแบบนี้เลย เส้นเหรียญดูดีค่ะ เม็ดตาขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลัง ขอบเหรียญค่ะ จะบอกว่าน้องไม่มีกล้องส่องพระอย่างคนอื่นเขานะคะนะ น้องมีแต่อะไรนะ เขาเรียกอะไรแว่นขยายนะคะ น้องมีแต่แว่นขยายนะคะ เนี่ยนะคะ ขอบเหรียญเนี่ยนะคะ ขอบเหรียญ รายการนี้นะคะ รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง เป็นเทวรูป น่าจะเป็นเทวรูปนะคะ องค์นี้ องค์นี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นนาคปกแบบเนี้ย องค์ใหญ่ค่ะ เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะ เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้เป็นรายการที่สองค่ะ ไม่ทราบ ไม่ทราบที่ ไม่ทราบกุนะคะ เก่าๆเลยค่ะพี่ ใต้ฐานเป็นบิน เป็นดินนะคะ น้องเพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยนะ เดี๋ยวน้องให้ดูนะ ดินจะเป็นแบบนี้นะคะ ดินแห้งๆเลยค่ะ ดินแห้งๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะนะจ๊ะพี่ เป็นเนื้อทองเหลืองเนื้อโลหะแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่สอง สามร้อยบาท องค์ใหญ่ค่ะ รายการที่สอง เนี่ยนะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะจ๊ะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบ สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สามนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักองค์ใหญ่นะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักองค์ใหญ่เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อผงคลุกรักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบปีสร้างนะ เป็นอ่ามียันทั่วทั้งองค์เลยค่ะ มียันทั่วทั้งองค์นะคะเนี่ยนะเป็นยันแบบนี้นะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยเนาะรายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้นะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์จ้ะเนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่ายังเห็นชัดเจนนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนนะคะ องค์นี้เขาเรียกกุอ่าเขาเรียกอะไรอะพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะเนี่ยนะคะ มันๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะ มันๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้ค่ะ เนื้อเนื้อเขาคือแบบหนึบเลยอะนะหนึบหนึบเก่าๆเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญค่ะ เหรียญองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญหลวงปู่ทิมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่แล้วกันเนาะเพราะว่าน้องก็ไม่ไม่ได้รู้ชื่อนะคะเนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปีสองห้าอะไรเนี่ยสองห้าหนึ่งแปดมั้งเนี่ยนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเนาะนี่นะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดู เป็นแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆมันๆนะคะคราบกุคราบเก่าคือเห็นตามซอกเลยนะองค์นี้เนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหลัง รายการนี้ค่ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้ารายการต่อไปค่ะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มีเม็ดแร่นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อสีทองสวยๆเก่าๆเป็นเนื้อแก่ทองแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะ สวยเดิม มีเม็ดแร่นะคะ รายการนี้ รายการที่หกจ้ะสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผง เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลย มีลองมีอ่าพระปิดตาเนื้อผง ไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ ไม่ทราบที่ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รักเขานะคะ จะเป็นแบบว่าแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยนะ เนื้อพระแห้งๆค่ะ เป็นพระเนื้อผงเนาะ สวยเดิมเก่าคลาสสิกเลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อชินแบบนี้เลย เขาเรียกเนื้อชินอะไรก็ไม่รู้นะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อชิน เนี่ยนะคะ เนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิม รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทจ้ะพี่ เนี่ยนะ มี มีคราบเบ้าด้วยนะ คราบเบ้าหรือคราบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยนะคะ มีคราบติดมาด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าเนาะ เนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย แห้งๆ ผิวแห้งๆ อ่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการที่เก้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิม ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการนี้รายการที่เก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงหนึบๆเก่าๆนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเป็นพระเนื้อผงเนื้อหนึบๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เนื้อแห้งๆ เนื้อผงแห้งๆนะคะ องค์นี้เดี๋ยวน้องให้ดูนะ สวยอ่ะนะ สวยอยู่นะคะ นี่นะ เนื้อผงเขาแบบหนึบๆนะคะ อ่ะ ให้ดูข้างๆเนาะ เนี่ยนะคะ ผมพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ องค์พระจะนูนๆมาอยู่เห็นเกศชัดเจนเลย ติดใบหูด้วยอีกต่างหากนะ ติดใบหูด้วยอีกต่างหากนะจ๊ะ เห็นไหมนี่นะ สีสวยเลยนะคะ สวยๆเลย เนี่ยนะคะ สวยมากนะ เนื้อหนึบๆ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักเนาะ เนี่ยนะคะ เขาเรียกพิมพ์ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบ เนี่ยนะ สวยๆค่ะ พระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักแล้วกันนะคะ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐาน เนื้อผิวเขาสวยนะคะ เนื้อผิวเขาสวย เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเนื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท เนี่ยนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสองนี้ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ไม่แน่ใจเนื้อนะคะ ไม่แน่ใจเนื้อว่าเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่านะ หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้ ตัวด้านหลังนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ สวยเดิมนะ สวยเดิม ขอบข้างนะจ๊ะ ขอบข้าง ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินสวยเลยค่ะ เส้นเหรียญนะคะ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนเลยนะองค์นี้ เนี่ยนะ โอ้โห เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญ สวยเลยนะคะ สวย เนี่ยนะคะ ทั่วทั้งเหรียญเลยค่ะ เส้นเหรียญนะคะ อ่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสองจาก สามร้อยบาท รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด พิมพ์ผ่าปาก เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เส้นเหรียญสวยๆเนาะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะ รู้แต่ว่าเป็นพิมพ์ผ่าปากนะคะ เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญนี้นะคะ จุดเด่นเขานะ คือเห็นได้ชัดมากๆเลย เหรียญนี้เขานะคะ มีเส้นผ่าปากเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีขาดไม่มีเกินนะคะ สวยเดิมนะคะ สภาพดีเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ เส้นเหรียญผ่าปากนะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีขาดไม่มีเกินนะ สวยเดิมเลย รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่นี้ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญพระธาตุพนมนะคะ เป็นเหรียญพระธาตุพนมเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยค่ะ เหรียญพระธาตุพนมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ เส้นเหรียญสวยๆ ขอบข้างดูดีนะคะ สีดำๆนี่คือความเก่าคราบลาดำนะ มีคราบลาดำด้วยเนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญนะเดิมๆแบบนี้เลย เหรียญพระธาตุพนมนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ สวยเดิมนะคะ เนื้อสีเงินเก่าแบบนี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการที่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้า เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆเลยค่ะ สภาพใช้ โอ้โห ว้าวเลยนะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อผงเนื้อหนึบๆเก่าๆมันๆ สภาพใช้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้าง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆ เนี่ยนะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ คราบลาดำทั่วทั้งองค์เลยค่ะ องค์พระนูนๆนะ จะบอกว่าองค์นี้นะคะ ติดใบหูด้วยอ่ะ เนี่ยนะคะ ติดใบหู เนี่ยนะคะ ติดใบหูด้วยนะ สวยแบบนี้เลยจ้ะ สวยแบบนี้เลย น้องก็จับไม่ค่อยจะเป็นนะ แบบนี้นะจ๊ะ ติดใบหูข้างหนึ่งนะคะ สวยเดิมนะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย มันๆเลยค่ะ เนื้อหนึบๆมันๆเลยนะคะ นี่นะ เนื้อหนึบๆมันๆแบบนี้เลย โอ้โห ว้าวเลยนะ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ เป็นเหรียญอะไรเนี่ย เหรียญกรมหลวงชุมพรเนื้อสีเงินนะจ๊ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเนื้อสีเงินนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกหกเนื้อสีเงินค่ะเก่า สวยเดิม สวยเดิม มาสภาพเดิมๆเลยจ้ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบหก เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เนื้อสีเงินเก่าๆหน้าตาท่านชัดเจนแบบนี้เลย เส้นผมเห็นชัดเจน ด้านหลังเขียนปีสองสี่หกหกค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เป็นเนื้อสีเงิน ขอบข้างดูดีเลยนะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้รายการที่สิบหก สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ นะ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ได้พระตรงปกตรงตามรูปตรงตามคลิปทุกรายการเลยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเนื้อสีเงินรายการที่สิบหก สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักพิมพ์นี้ค่ะ เก่าๆเนื้อผงคุกลักหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมเนี่ยนะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ เป็นเนื้อผงหนึบๆเก่าๆสภาพเคยใช้นะคะ เหรียญนี้องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อผงคุกลัก คล้ายๆทรงหยดน้ำนะจ๊ะ คล้ายๆทรงหยดน้ำเนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าของเขานะคะ เห็นชัดเจนเลยนะเนี่ยนะ ตามซอกเลยค่ะ ตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยเดิมมันๆสภาพใช้เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จปิลัน เป็นสมเด็จพระปิลันนะคะ แบบนี้ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่ว่าเป็นสีดำๆมาเป็นคราบลาดำนะคะ คราบลาดำคราบกุคราบเก่าเลยนะคะ เดิมๆลาขึ้นเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สมเด็จปิลันนะคะ จะบอกว่าเนื้อเขาเป็นเนื้อผง หนึบๆเก่าๆแบบนี้ค่ะ ติดใบหูทั้งสองข้างนะคะ หายากแล้วนะ สมเด็จปิลันนะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมเขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบเนาะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบแปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินมีขี้เบ้านะคะ มีเบ้าติดมาแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ มีบับคาบเบ้าติดมาแบบนี้เลยเดิมๆนะคะ เดิมๆสภาพดีเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ชมนะคะ คือแบบว่าคราบเบ้าเขาอะสวยนะ เนี่ยนะคะ คราบเบ้าเขาว่าสวยนะคะ แต่สีดำๆน้องไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ สีดำๆนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ คือแบบว่าเขาเก่ามากๆอะ เนื้อผิวเขาแบบแห้งแล้วก็เก่ามากๆด้วยนะคะ เนี่ยนะ เดิมๆเลยจ้าพี่ ใต้ฐานมีรอยตัดช่อแบบนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่รู้เนาะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทอะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบนี้ค่ะ เป็นพระอะไรนะ เนื้อเมฆกสิทธิ์นะคะ เนื้อเขียวๆเก่าๆแบบนี้มีรอยจานยันด้วยนะคะ องค์นี้ มีรอยจานยันเห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ด้านหลังก็เห็นรอยจานยันนะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลา <coughs> เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาเก่าๆแบบนี้เลย มันๆเลยนะคะ มันๆสภาพเหมือนเคยใช้มานะองค์นี้ สภาพเหมือนเคยใช้มานะจ๊ะ นี่นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ คาบกุคาบเก่าเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตามซอกคือเห็นชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตามซอกคราบเห็นชัดเจนเลย รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรล่างเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเหรียญสวยเดิมนะคะ ขอบข้างค่ะ ขอบสวยนะ นี่นะจ๊ะ ขอบสวย เนี่ยนะคะ หน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนเลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรล่างสวยๆเดิมๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อย บาท พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพกันได้นะจ๊ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้จะรายการที่ ยี่สิบสอง สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม เป็นพระเนื้อชินปิดทองเก่าๆนะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ปิดทองทั่วทั้งองค์เลยจ้ะพี่ เนี่ยนะจ๊ะ หน้าตาเขาเห็นชัดเจนเลย สวยนะคะ ทองสวย เนี่ยนะคะ ทองสวยนะ ไม่ใช่ทาทองนะคะ ไม่ใช่ทาทอง เนี่ยดูเลยนะ ไม่ใช่ทาทองนะจ๊ะ พี่ๆดูกันเอาเองนะ นี่นะ นี่นะคะ เป็นการ เป็นร่องรอยของการปิดทองค่ะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นพระไพลีเนื้อสีทองแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ พระไพลีเนื้อสีทองแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ หน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนอยู่นะ สวยเดิมเลยค่ะ สภาพดี เนี่ยนะคะ พระไพลีนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อย บาทจ้ารายการที่ ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นี้เป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย เขาเรียกเนื้อชินอะไรก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่ามันเป็นสีแบบนี้เลยจ้ะ สีตามคลิปเลยนะคะ หรือว่าอาจจะสว่างกว่านะคะ เพราะว่าน้องต้องใช้ไฟส่องนะคะ ไฟ ไฟที่ว่าไฟแสงขาวนะคะ ส่องแบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบห้าจ้ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก นี้ รายการที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนค่ะ เก่าๆสวยๆเนื้อผงแห้งๆ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ พระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆเลยค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็น <coughs> เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินนะจ๊ะ เนี่ยนะ งบน้ำอ้อยเนื้อชินค่ะ เก่าๆมาสภาพเดิมๆแบบนี้เลย สภาพเก่าสภาพเดิมแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ งบน้ำอ้อยนะคะ ไม่ทราบที่เนาะ ไม่ทราบหลวงพ่อเลยจ้ะ นะ มาเป็นเนื้อชินแบบนี้เลย รายการที่ ยี่สิบเจ็ด สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะจ๊ะ เป็นพระขุนแผนเนื้อโลหะมีน้ำหนักเนาะ เนี่ยนะคะ หน้าตาท่านเห็นชัดเจนแบบนี้เลยอะนะคะ เก่าๆนะคะ เป็นเขาเรียกเนื้อโลหะหรือว่าเนื้อชินก็ไม่ทราบนะ เป็นเนื้อแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องให้ดูนะ เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องส่องให้ดู เนี่ยนะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกเนื้ออะไรนะ เนี่ยนะจ๊ะ สีออกเงินๆ เหมือนกับเป็นเนื้อชินลงรักน้ำเกลี้ยงนะคะ อ่ะ พี่ๆดูกันเอาเองเนาะ เนี่ยนะคะ แบบนี้เลย เป็นเนื้อสีผิวแบบนี้เลยค่ะ มีน้ำหนัก เนี่ยนะจ๊ะ มีน้ำหนักนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะ รายการเซตอ่ะ วันนี้นะคะ มีมาหลายเซตเนาะ รายการนี้นะคะ เซตที่หนึ่ง เซตที่หนึ่ง องค์ละห้าร้อยบาท อ่ะ องค์ละห้าร้อยบาท เริ่มจากหลวงพ่อเงินแล้วกันเนาะ นี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อฝาง อ่า เขาเรียกอะไรนะ เนื้อฝาบาท เนื้อ เอ๊ะ เนื้อขันเงินนะคะ เนื้อขันเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อขันเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นพระปิดตาเนื้อแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ สวยเดิมค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ สวยเดิม ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นพระพิฆเนศเนื้อสีทองจ้ะ เนี่ยนะคะ พระพิฆเนศเนื้อสีทองสวยๆเลยนะคะ สภาพดีสภาพสวย เนื้อสีทอง ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปของเซตที่หนึ่งนะ องค์นี้ค่ะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่รู้นะ เสียงแหลมแบบนี้เลย เนี่ยนะ เป็นเนื้อแบบนี้เลย มีน้ำหนักค่ะพี่ มีน้ำหนัก สวยๆเดิมๆ มีน้ำหนัก ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้ เซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท เนี่ยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เซตที่สอง เซตที่สองนี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะ เนี่ยนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท <coughs> เริ่มจากนะคะ เริ่มจากตะกรุดหนังเสือจ้ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ ตะกรุดหนังเสือนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ปิดทองถักเชือกนะคะ เก่าๆ เนี่ยนะ ปิดทองสวยๆถักเชือกเก่าๆนะคะ เป็นตะกรุดหนังเสือนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการนี้เซตที่สอง รายการต่อไปค่ะ เป็น พระซุ้มกอเนื้อมะขามเปียกเนี่ยนะคะ พระซุ้มกอเนื้อมะขามเปียกนะคะ เม็ดแร่ดอกมะขามขึ้นเห็นชัดเจนนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ เป็นเนื้อมะขามเปียกหายากแล้วนะคะ เนื้อแบบนี้นะ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นพระเนื้อผง พระปากน้ำนะคะ ปากน้ำเนื้อผงนะ สวยๆ แห้งๆ เก่าๆ ไม่ทราบรุ่นจ้ะ แห้งเก่าไม่ทราบรุ่นนะคะ เนื้อผิวแบบนี้เลย สวยนะคะ สวย หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ รายการเซตที่สองอยู่นะ เป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เซตที่สองนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นเซตที่สาม เซตที่สามวันนี้นะคะ เซตที่สามวันนี้นะ เนี่ยค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ช่อหลวงพ่อเงินมีช่อแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดกี่องค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมดเก้าองค์นะคะ ทั้งหมดเก้าองค์ เนี่ยนะคะ เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย พอค่ะ เนี่ยนะคะ ทั้งหมดเก้าองค์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ ยกช่อไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นหนุมานนะคะ หนุมานไม้แกะของหลวงปู่สุนค่ะ เขี้ยวยาว เนี่ยนะคะ หนุมานไม้แกะหลวงปู่สุนเขี้ยวยาวนะคะ องค์นี้ สวยเดิมนะคะ เลี่ยมรัดเงิน เนี่ยนะ เลี่ยมรัดเงินค่ะ สวยนะคะ ไม้แห้งๆ หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เขี้ยวยาว แกะเขี้ยวยาวแบบนี้เลย สินสวยงามมากๆ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปจ้ะพี่ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นพระบูชาค่ะ พระเชียงแสน เนี่ยนะ พระบูชาเชียงแสน หน้าเชียงแสนนะคะ ทรงช้างแบบนี้เลยนะ ดินดำสวยค่ะ ดินดำสวยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ขนาดนะคะ ขนาดหน้าตัก สี่จุดห้า นิ้ว ส่วนสูง แปดจุดห้า นิ้วจ้ะ นะ หนึ่งพันห้าร้อย นี่คือราคา ราคาส่งฟรีนะ ราคาส่งฟรี อ่ะ ต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการ รายการเซตที่สามนะจ๊ะ เซต อ่า รายการต่อไปเป็นเซตสุดท้ายแล้วเนาะ นะคะ รายการต่อไปเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะ เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละ สองพัน บาท เซตนี้นะคะ องค์ละ สองพัน บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจากกะลาแกะหลวงพ่อน้อย เนี่ยนะคะ กะลาแกะหลวงพ่อน้อย เก่าๆสวยๆ เลี่ยมรัดเงินมาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมรัดเงินมาแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีหน้าตายังพอเห็นนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมรัดเงิน สองพัน บาทค่ะ สองพัน บาท รายการต่อไปนะคะ <coughs> เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษกระไหล่ทอง เนี่ยนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ กระไหล่ทองสวยๆแบบนี้เลย เข็มสวยสภาพดีเลยค่ะ เข็มสวยสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินนะคะ เส้นเหรียญด้านล่างเขาสวยมากๆเลย รายการนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ เป็นเส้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 นแบบนี้เลยนะคะ อ่า เนี่ยนะ สวยเดิมเลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ กระไหล่ทองมาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้ หนึ่งพัน อ่า สองพัน ค่ะ สองพัน รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ เนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ ผงจุกค่ะเก่า ผงจุกเก่านะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านค่ะ ทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ